น้ำชุบแมงดา จี่เคยปลาแล้วก็ทิ่มน้ำชุบ ข้าวมีเท่าไหร่ก็เกลี้ยง ถ้าได้ลูกเนียงแล้วก็จุ่มน้ำชุบ หุงข้าวสักหม้อใหญ่ๆ ไม่ต้องคอยใคร พอสุกปั๊บกินปุ๊บ นึกถึงตับวัวคั่วไก่ นึกถึงตับวัวคั่วไก่ ผัดเผ็ดปลาไหลและเครื่องในต้มซุป บ้านโถไม่ไร้สักอย่าง บ้านโถไม่ไร้สักอย่าง ยังแต่ปลาขี้ก้างและลูกเนียงน้ำชุบ น้ำชุบถ้าจะให้ดี ไม่ต้องทิ่มดีปลี เพียงแต่ทุบทุบทุบ ถึงแม้ไม่มีแมงดา ขอให้มีเคยปลา ก็ได้กินน้ำชุบ แต่ได้จิ้มลูกเนียงอ่อนๆ แต่ได้จิ้มลูกเนียงอ่อนๆ กินกับข้าวร้อนๆ ดีกว่าเพื่อนลักทุบ วันนั้นโถไปกินงาน ก็ยกมาเต็มจาน แต่ไม่มีน้ำชุบ มีแต่ต้มไก่กับหัวมัน แล้วก็แกงสะระมัน โถฉันจนพุบ ยกเหนียวมาตั้งชามใหญ่ๆ ยกเหนียวมาตั้งชามใหญ่ๆ กวาดเข้าไป กวาดเข้าไป พุงโถเลยไม่ยุบ แรกว่าโถไปตลาด เนื้อจะน่องแทบขาด พุงทำท่าจะยุบ เดินไปเห็นผัดหมูฉู่ฉี่ มีแกงกะหรี่แล้วก็มีต้มซุป แต่โถนี่มียังไม่ แต่โถนี่ยังไม่ ก็มานั่งร้องไห้
ใช่
เพราะคิดถึงน้ำชุบ
แม่เอ้ย จบลงอย่างไม่คาดไม่ฝัน จบลงอย่างเรื่องสั้น